มันเผือกมันเผือก
โอเคค่ะพี่เกค่ะพูดถึงเรื่องพฤติการที่ตายหน่อย on แล้วเป็นยังไงบ้างคะกระแสตอบรับ
ก็กระแสตอบรับสำหรับซีรีส์พฤติการที่ตายใช่ไหมครับก็ถือว่ากระแสตอบรับดีเลยนะครับสำหรับตอนแรกนะครับก็สามารถดูได้ทาง WeTV ใช่ไหมครับและถ้า พิเศษกว่านั้นอีกใครที่เป็น VIP เนี่ยสามารถดู EP 2 ได้เลยเขาก็ชมกันนะครับว่าแบบเออพี่ตุลพี่แม็กซ์แบบเคมีดีอะไรเงี้ยแล้วก็เรายิ่งดีใจอีกที่ว่าเขาชมตัวละครที่เราเล่นด้วยกับสารวัตรเอ็มอะไรเงี้ยครับ
พูดถึงสารวัตรเอ็มมันมีคนแบบว่าจับแฟนๆจับสังเกตว่าแบบเอ้ยสารวัตรเอ็มในเรื่องอะคิดอะไรกับหมอบรรณหรือเปล่าเพราะมันมีแบบซีนที่เราแบบมองสายตาเราอะไรเงี้ยมันออก
อ๋อ จริงๆมันก็ไม่ได้แบบเอาเพื่อจะให้เราจิ้นกันขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเหมือนเป็นแบบมิตรภาพซะมากกว่าว่าแบบเราทำงานด้วยกันเราต้องแบบสนิทสนมอยู่คลุกคลีกันอะไรเงี้ยครับก็เลยต้องสนิทกันไวหน่อยในสำหรับในเรื่องสำหรับตัวละครในเรื่องที่เขาปูมานะครับ
แล้วอย่างในเรื่องพฤติการที่ตายอะไรอย่างเงี้ยค่ะบุคลิกอะมันค่อนข้างจะนิ่งอะไรอย่างเงี้ยเราแบบว่าพี่เกรทมีปรับตัวอะไรไหมเพราะว่าแบบ
ก็มีครับเพราะว่าพี่มะเดี่ยวก็จะเป็นคนบอกให้เกรทว่าแบบอยากให้มีเหมือนสอง character ในตัวเดียวที่ว่าเวลาทำงานก็จะเป็นอีกแบบนึงเวลาอยู่กับคนอื่นก็จะเป็นอีกแบบนึงอะไรเงี้ยครับก็จะมีความยากพอสมควรเพราะว่าบางอันที่แบบดูจริงจังไปพี่เขาก็จะบอกว่าเอ้ยให้แบบ relax ขึ้นมาหน่อยอะไรเงี้ยครับ ใช่ครับ
พูดถึงผลงานอีกเรื่องหนึ่งรหัสริษยาเป็นยังไงคะบทบาทของสองเรื่อง
ครับก็สำหรับละครเรื่องรหัสริษยาที่ on air กับทางช่อง 7 อยู่ตอนนี้นะครับก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่สำหรับตัวนี้ผมว่าก็สนุกดีครับเพราะว่ามันมี conflict ในตัวละครเยอะมากรวมถึงพ่อเขาที่โดนฆ่าด้วยแล้วก็เขาต้องพยายามตามจับหาคนร้าย มาลงโทษให้ได้อะไรเงี้ยครับ ก็สนุกดีครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ใช้อารมณ์เยอะพอสมควรครับ
โอเคค่ะพี่เกรทค่ะสุดท้ายแล้วเดี๋ยวให้ฝากผลงานหน่อย
ครับยังไงก็ตามนะครับฝากพฤติการที่ตายด้วยนะครับทาง WeTV นะครับทาง WeTV เท่านั้นนะครับผมแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับรหัสริษยากับทางช่อง 7 HD ทุกวันจันทร์อังคารนะครับผม
อัปเดตประเด็นเด็ดเผ็ดร้อนกับช่องมันเผือก อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะ